ที่รักช่วยรูดซิปให้หน่อย
หลีกไป รูดเอง
ตอนนี้ฉันขอให้เธอช่วยรูดซิปเธอยังไม่ยอมเลย
ฉันจะไปนอนข้างนอก
นี่เธอทำอะไรพูดให้ชัดเจนหน่อย
หลีกไป
บอกฉันให้ชัดเจนบอกให้ชัดเจนนะ
ทะเลาะอะไรกัน พรุ่งนี้เขาต้องไปทำงานนะ ฉันบอกเธอ ดูสิว่าเธอใส่อะไรอยู่ เธอไม่ดูแลรูปร่างตัวเองดีๆ ถ้าเพื่อนบ้านเห็นเข้า คงหัวเราะเยาะเราแน่ ไปกันเถอะ
ชานี่ดีนะ
ถ้าชอบก็เอากลับไปด้วย
โอ้ตอนนี้แม้แต่โทรศัพท์พี่สะใภ้ก็ไม่กล้ารับแล้วเหรอ
เธอไม่รู้หรอก ตอนนี้รูปร่างพี่สะใภ้เธอ ไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
คุณเฉียง เอกสารนี้ต้องการลายเซ็นของคุณ
โครงการนี้นะ ต้องขอบคุณคุณมาก เหนื่อยหน่อยนะ
นี่เป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
เอ๊ะคุณอย่าพูดเล่นนะ คุณกับคุณเฉียง ทำงานเข้ากันได้ดีจริงๆ เหมาะสมกันมากเลย
คุณเว่ย อย่าล้อฉันเล่นเลย คุณเฉียง คืนนี้สะดวกทานข้าวด้วยกันไหมคะ ถือว่าเป็นการขอบคุณสำหรับการดูแลตลอดเวลานี้
แน่นอนครับ นานา ปกติคุณใส่เสื้อผ้าแบบไหนเนี่ย รูปร่างดีขนาดนี้ ดึกแล้วนะ ฉันต้องรีบไปแล้ว
ดูเธอรีบจัง ระวังตัวด้วยนะ
ฉันรู้ว่าเธอต้องมาแน่ ทำไมเป็นเธอล่ะ
คุณเฉียงกลับบ้านไปหามีแล้ว
เธอบอกว่าเธอจะไม่กลับมาทานข้าวเย็นไม่ใช่เหรอ
ฉันทำงานเสร็จแล้ว รีบกลับมาหามีทันที ใช่แล้ว ฉันจองร้านอาหารที่เธอชอบที่สุดไว้แล้ว คืนนี้เราไปทานข้าวด้วยกันนะ
ฉันแต่งตัวแบบนี้เธอไม่อายที่จะพาฉันออกไปเหรอ
ไม่ต้องห่วง ฉันซื้อกระโปรงใหม่ให้เธอ และกางเกงในผ้าไหมเย็นแบบไม่มีรอยต่อ ลองใส่ดู แต่งตัวให้สวยๆ
โอเค ฉันจะลองดู
ดูหนุ่มอายุ สี่สิบ คนนี้สิ ให้เมียใส่กางเกงในผ้าไหมเย็นกระชับรูปร่างหนึ่งเดือน เขาบอกว่าเสียใจมาก เสียใจที่ไม่ได้ซื้อให้เร็วกว่านี้ ใช้โอกาสนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อเพิ่มอีกหลายตัว
ทำไมเศรษฐีนีในเซี่ยงไฮ้ถึงใส่กระโปรงในฤดูร้อน สี่สิบ องศาแล้วยังมีเส้นโค้ง แต่พวกเราไม่ใช่เหงื่อออกก็ไม่มีรูปทรง แต่เศรษฐีนีที่ฉลาด แม้ในฤดูร้อนที่ร้อนที่สุด ก็ยังคงเซ็กซี่และมีเสน่ห์ พวกเขาไม่เคยใส่กางเกงในราคาถูกที่ทำจากโพลีเอสเตอร์ ใส่แต่กางเกงในผ้าเย็นระดับโรงหนัง ครั้งแรกที่เธอใส่มัน เธอจะอยากใส่มันทุกวัน แค่ใส่ครั้งเดียว เธอจะรู้ว่าความสบายคืออะไร ความเย็นแบบไม่มีรอยต่อคืออะไร ลมพัดผ่าน เซ็กซี่และมีรูปทรง ถ้าเธอต้องการซื้อผ้าเย็นคุณภาพสูงแต่ไม่แพง ตัวแรกต้องเป็นมัน มันอาจจะไม่ค่อยอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอ เพราะส่วนใหญ่เธอจะใส่มัน แต่ทุกคนต้องระวังแบรนด์ อย่าเอาคุณภาพปลอมไปจ่ายเงินแท้ ถ้าเธอต้องการผ้าไหมเย็นคุณภาพสูง ถ้าเธอต้องการใส่ให้มีรูปร่างสวย รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสัมผัสความสุขในการเป็นที่รักของคนหมื่นคน
ว้าว ที่รักเธอสวยจริงๆ รูปร่างดีมาก ฉันต้องเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกแน่ๆ ปากหวานจริงๆ
ที่รัก กางเกงในที่เธอให้ฉันนี้ประทับใจมาก ไม่เพียงแต่กระชับหน้าท้องและยกสะโพก แต่ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย เย็นสบายและระบายอากาศได้ดี ที่สำคัญคือไม่มีรอยเลย ใส่กระโปรงในฤดูร้อนไม่ต้องกลัวอายอีกแล้ว
กางเกงในผ้าไหมเย็นแบบไม่มีรอยต่อ ถูกออกแบบมาเพื่อผู้หญิงในฤดูร้อน
เอ๊ะแล้วกางเกงในนี้ซื้อที่ไหน
คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อรุ่นเดียวกันได้เลย สั่งซื้อยังมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมด้วยนะ